สวัสดีครับ คลิปนี้ Esan Madame Tik พามาชม ไม้มงคลนะครับ เป็นไม้ประดับเป็นไม้มงคล ถิ่นไทยถิ่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ คลิปนี้พามาชมต้น ฤาษีผสมครับ เป็นไม้มงคลชื่อมงคลนะครับ ฤาษีผสมครับ เป็นพืช ถิ่น กำเนิดในประเทศมาเลเซียนะครับ เป็นพืชถิ่นไทยถิ่น เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ พบได้ตั้งแต่ภาคใต้ จนถึงประเทศออสเตรเลียนะครับ ถิ่นกำเนิดของเขาครับ ฤาษีผสมครับ เป็นไม้มงคลที่ ปลูกประดับตามบ้านเรือนนะครับ เขามีหลาก หลายสีสันครับ และก็มี หลายชนิดนะครับ สวยงามครับพี่น้องครับ เป็นไม้มงคลที่คนไทยรู้จักดีนะครับ ฤาษีผสมครับ เป็นพืชล้มลุกลำต้นอวบน้ำ สูงได้ ยี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร เป็นพืชที่โซใบนะครับ สวยงามครับพี่น้องครับ เป็นพืชที่มีใบรูปหัวใจนะครับ ขอบใบหยักครับ เขามีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เป็นไม้มงคลที่ปลูกไว้ประจำบ้านเรือนนะครับ เป็นพืชที่ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดและกะการปักชำนะครับ แต่นิยมการปักชำนะครับ เพราะว่าเขาจะ โตเร็วทันใจนะครับ ด้วยการปักชำครับ สวยงามครับพี่น้องครับพันธุ์นี้ครับ เขามีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ใบของเขาสวยงามครับพี่น้องครับ ใบหยักนะครับ สวยงามครับ ไม้มงคลแล้วก็ยังมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรนะครับ รากของเขามีสาร ฟอโคลีน ในสมัยโบราณกะ ใช้เป็นยาแก้ความผิดปกติของหัวใจนะครับ และก็ช่วยความดันโลหิตสูง แก้โรคหัวใจตีบ โรคหอบหืดนะครับ สรรพคุณของเขาครับ นี่ปลูกอยู่หน้าบ้านนะครับ เป็น สายพันธุ์ที่ให้ใบสวยงามครับ Esan Madame Tik กระทายอยู่ในประเทศอังกฤษนะครับถ่ายคลิปอยู่ในประเทศอังกฤษ เป็นพืชที่ให้ความสวยงามและก็ ตัดแต่งกิ่งของเขานะครับ จะได้ทรงพุ่มสวยงามครับ สวยงามครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็พามาชมความสวยงามของ พืชถิ่นไทยนะครับ ต้น ฤาษีผสมครับ ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik สวัสดีครับ